เอายังอ่ะครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวเลยครับวันนี้ก็มาลุยกับช่างนูช่างเมย์นะครับอ่าวันนี้ก็ก็มาติดเซ็นเซอร์นะครับ iNOVA นะครับอ่าอินฟราเรดนะครับ motion นะครับเซ็นเซอร์นะครับอ่าเป็นรุ่นนี้ เอส ที ศูนย์ แปด นะครับเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับก็ตอนนี้ก็จะมี
เราจากกล้องมือใหม่แล้วแต่ว่าต้องมี
อ่าประมาณนี้นะครับเป็น
เดี๋ยวก็ตั้งเวลา
ก็จะมีคู่มือให้นะครับ การเดินสายต่อสาย วันนี้ช่างแมวก็จะนำเสนอ นิดหน่อยนะครับ อ่า ก็จะมีสายบาวนะครับ สีน้ำตาลนะครับบอกเป็นลายนะครับ line in นะครับ แล้วก็ neutral เป็นสายน้ำเงินนะครับ
นิวทรัล นิวทรัล
อืม neutral เป็นอ่า neutral พ่วงได้นะครับ ต่อกับโหลดพ่วงได้ แล้วก็ red นะครับ A ก็คือเป็นโหลดนะครับ output นะครับ ไปที่หลอดไฟหรือว่ากระดิ่งอะไรแล้วแต่ออดต่างๆนะครับวอต่างๆนะครับ ติดเซ็นเซอร์ก็มีปรับนะครับ ปรับ เวลากลางวันกลางคืนนะครับ time ตั้ง ตั้งให้จับเร็วจับช้าได้นะครับ บวกลบจับเร็วจับช้านะครับ ประมาณนี้ เป็นงานทางก็
ตั้งเวลาหนึ่งชั่วโมงเวลา
ก็ประมาณนี้หน้าตา อ่ะอันนี้ตัวกล่องใหม่เป็นนี้ เวลาแกะก็แกะเกี่ยวปล่อยตรงนี้นะครับเนี่ย
นิวทรัล
เลื่อนออกนะครับอ่าตัวนี้
เดี๋ยวมีปลั๊กอีกดวงนะท่าน
ครับ
ปลั๊กตรงนี้ดวงนะตรงที่จอดรถนะครับ
ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ตัวใหม่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นช้ำด้วยกัน
เออมานี่บ่หลับบ่นอน
โอเค จะเป็นตัวนี้นะครับที่เราแกะออกมาแล้วก็สายก็ตามนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลตาลเป็นเมนะฮะ อ่าสีน้ำเงินเป็น neutral นะครับสีแดงเป็นโหลดนะครับ
วานไปเสียแล้วนะ
ปุ่มปรับก็อยู่นี่นะครับนี่ปรับ
เดี๋ยว
อ่าอันนี้จะเป็นรูปดวงจันทร์อยู่ฮะก็คือกลางคืน
เส้นใหญ่
เดี๋ยวถ้าเกิดก่อนเอารถเอารถเสร็จใช่ไหม
อันนี้ก็คือจับกลางวันนะครับ
ให้เอานี่ออกเลย
เราตั้งบิดได้นะครับตัวนี้
ออกมากองไว้
ปรับจับกลางวัน
แล้วก็แล้วมันบังไฟ
ก็ตัวนี้ กลางคืนก็ตัวนี้นะครับ
ออกแล้วไปห้อยไปนู่นตรง
จับอ่า time
ไอ้หมามันปัดเนี่ยห้อยอย่างเงี้ยไอ้ที่เห็นไหม
time จับเร็วจับช้าตัวนี้
เนี่ยเอาออกมาเลยสามตัว
กึ่งกลาง เวลาคนเดินผ่านหรืออะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้เป็นนี่ครับ ลงมาเนี่ย อ่าหลอดสปอตไลท์นะครับยี่สิบวัตต์ แอล อี ดี นะครับเป็นตัวจับ
ยี่สิบวัตต์
อ่าเดินทอดนู้นนะ
เนี่ยเดินท่อมานี่ครับ
นู้น อ่านี่ก็ ฝีมือช่างเมย์กับช่างนูเขานะครับเนี่ย
เอาอีกละ
ปลั๊กนี่หนึ่งตัวนะครับเนี่ย เดินปูดปูดนะครับสาย อยู่ตอนจ้ำรวมตรงบล็อกนะครับบล็อก
บล็อกอยู่ครับ
อ่าอ่า เอ็น พี ไอ นะครับบล็อกนั่น โอเคเดินปื๊ดมานี่อ่ะมีสายสามเส้นนะครับ
มันมีตัวอะไรนะที่บอกว่าตัวอะไรนะตัวหยุดเหรอตัวอะไร
เห็นไหมฮะท่าน
ตัวล็อกอะตรงเนี้ยตัวล็อกใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยข้อต่อเนี่ย
จะมีสายสามเส้นก็ ตัวนี้ต้องขันเกียร์ปล่อยออกมาหนึ่งตัวแล้วก็ยกเลื่อนขึ้นนะครับ
ตัวล็อกไอ้ตัว
คอนเนคเตอร์เหรอ
อ่า
มันต้องเป็นคอนเนคเตอร์ใส่ลงไป
ปึ๊กใช่ไหมมันปึ๊กพอดีใช่ไหม
ไม่ไม่ connector มันมันมันจะร้อยสายไม่ค่อยได้พี่มันจะมันจะเล็กท่อรูจะเล็กครับ พี่ต้องซื้อท่อใหญ่
ท่อใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อท่อใหญ่ใส่ connector
ต้องใส่ connector
โอเค
สามเส้นจะร้อยไม่ได้พี่ถ้าใส่ connector ใช้ท่อเล็ก อ่ะตอนนี้ทำไมก็จะต่อนะฮะ ต่อให้เห็นนะครับ ตัวนี้ดำตัวนี้เราใช้สีดำช่างแมวใช้สีดำนะครับเป็น เป็น main นะครับแล้วก็
อ๋อที่ถุงนี้
สีขาวเป็น neutral นะครับสีแดงเป็น
ไอ้กระป๋อง
load นะครับ เห็นพอคร่าวๆนะครับ แนวทางนะครับ อาจไม่จะไม่ชัดนะครับ เป็นมืดและกลางคืนแล้ว ใส่
สูงด้วยครับ มองไม่เห็นเลย
อ่าอย่างก็สูงอ่า พอเป็นแนวทางแล้วกันครับ
ไอ้ชัดก็บอกได้ครับ
เสียงเจ้าของบ้านครับ
ใครก็บอกได้ครับ อย่าใส่อย่างเดียวบอกได้ครับเส้นไหนเส้นไหน
ครับบอกแล้วครับนี่กำลังใส่นะครับ พี่บอกแล้วพี่ดันเข้าล็อกนะครับ แล้วก็ขันยึดไอ้
อ่า
ลูกเต๋านะฮะหรือ terminal นะครับ
สามร้อยสามสิบนะสามสองสามสิบบอกราคาด้วยได้ไหม
อ่า ฮะ
ตัวเนี้ยสามร้อยสามสิบ
อืมอย่าบอกเลยพี่อย่าบอกเลย
อ๋อไม่บอกไม่ได้บอกใช่ไหม
อ่าอย่าบอกอย่าบอกเกิดเขาขึ้นราคาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่า
แต่แต่แต่บอกไปแล้วอะ เขาได้ยินหมดแล้วอะ
ครับอันนี้เก็บงานใส่สายนั่นอีกทีนะ เก็บไส้ไก่อีกทีนะครับก็สวมนะครับเนี่ย
ขึ้นราคา จะไปตั้งแอบหันตัวเลยเขาไอ้ห่า โอ้โหตัวนี้สองตัวเลย
ดันเข้าล็อกนะใช่ไหม อืม สายเราจะใหญ่นิดนึง
หนูเต็มเลยตอนนี้ มาอีกแล้วเนี่ย
สายหนึ่งจุดห้าน่าจะพอดีเนอะ
อืมเล็กกว่านี้ก็ดี
อืมเราใช้สองจุดห้านะ
มันเข้า
รู้สึก รู้สึกจะใหญ่ไป แต่ให้เก็บงานได้ไส้ไก่อีกทีแล้วกัน เราขันยึดนะครับ อันนี้เราก็ใช้จับกลางคืนก็ตั้งเป็นกลางคืนนะครับ จับกลางวันก็ตั้งเป็นกลางวันนะครับ อินฟราเรด อ่ะนี่โยกได้ซ้ายขวา จับเคลื่อนไหวนะครับ
เจ้าของบ้านเก่งฮะเลือกของดีฮะ
อ่า
เอาละ
นี่
ยืดหยุ่นสูง ว่าไงลูก
วางไว้
ว่าไง
โอเคครับอ่ะยก โอเค
ผมว่าเต็มตัวเลย
ประมาณนี้นะครับ นิวตันจำรวมนะครับกับโหลดนะครับ
ดีครับ
ไป อ่ะมาที่นู่น เดี๋ยวต้องเปิด เดี๋ยวอยู่ข้างนอกนะที่นู่นเดี๋ยวเปิดสวิตช์ไฟ
เอา
นี่
เดินผ่านยังไม่ทันเดินผ่านก็ติดเลย
อ่ะ ติดยัง
ยังไม่ติด อันกลางนะ
อ่ากลางท่าน อ่า
จ๊ะเอ๋
อ่าเดี๋ยว
เอาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวขึ้นไปเทสก็ได้ขึ้นไปใกล้ๆกัน อ้าวไฟไม่ติดอ่ะ กลางคืนยัง เดี๋ยวก่อนนะ อ่าปิด เข็มกลางคืน อันนี้ลบสุด อ้าวไฟไม่ขึ้นอ่ะ ฮัลโหล
เอา
เดี๋ยว ชีวิตท่านยังไงเนี่ย ผมใส่ยังไงวะเนี่ย เปิดสองอันปะเนี่ย
อันกลางไง
เปิดแล้วเปิดลงนี่
ดูไหมดูไหม
อ่ะ ติดยัง ไปไปยืนไปโน่นไหม กดลงเหรอ กดลงเลยขึ้น
ลง
เอาลองกดขึ้นนี้ ติดไหม
ไป
อ้าวไม่ติดสักทางท่าน
เอาเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย
เมื่อกี้สลับสายเป็นช่วงนี้มันหลอดไปแก้มันเลยไม่ติดเลย
ไฟมาไหมเนี่ยนะนะเดี๋ยวแป๊บนึง แมวเช็คดูไฟก่อนดิ เอาเมื่อกี้ท่านเปิดมาอยู่
ก็ตอนนั้นมันติดสำเร็จแล้วไงแล้วท่านก็ไปบอกว่าสายอะไรไฟมาตลอดก็เลยสลับใหม่
หลับใหม่เมื่อกี้ก็ลองปิดเปิดแล้วนะบอก
อ๋อเหรอ
ไปใส่สวิตช์สามทางไว้
เดี๋ยวดู นะเดี๋ยวกัน ไม่ติดนะครับไม่ติดเลื่อนขึ้นนะครับ ก็ดึงออกนะครับ
ใครมาวะเนี่ย
เช็คสีดำก่อน อ๋อ ไฟมาเนี่ย
ชอบเสียน
อ๋อไม่ใช่ไอ้แสงมีแสงไง
แสงเหรอ
เออแสงมีแสงมีแสงที่ติดติดติดหลอดไฟกัน
แสงแสงอะไรแสง
อ่า
เข้าทั้งทั้งบ้านเลย
เปิดแสงกล้องเราด้วย
แสงแฟลชมั้ง
อืมแสงแฟลชด้วย แสงไฟไอ้นี่ของเราด้วย อ่าช่างโนไปไกลกัน
stop ก่อนไหมล่ะ
โอเคนี่ทำงานแล้วครับ
มาแล้ว
ดูเซนเซอร์ครับ
มันมาแล้ว
ช่างโน
ฮะ
ไก่นี่ครับ เวลาทำงานนะครับ แอล อี ดี สีเขียวจะติดนะครับ อ่า
ต้องมืดด้วยเหรอเพราะช่างแมวปิดมันปิดหมุนไปทางมืดเนี่ย
อ่า อ่ามืดครับจับกลางคืนครับจับกลางคืนอ่ะ
เออ พอเปิดสวายไฟอยู่มันก็ไม่ติดอ่ะ
มามา มานี่ครับมา
ติดแล้ว
เอาช่องเมย์หลบไปก่อน
เขาจะช่างเมย์เขาจะออกกล้อง
เทสกัน เอาหลบมานี้นี่
เอาถ่ายไว้แล้วเต็มเต็มถ่ายเจ้าของบ้านด้วย
หลบมานี่ท่านหลบหลบมา ไม่ใช่หลบหลบหลบมาจับความเคลื่อนไหวท่านเดินไปนู่นกันไม่เห็นไง
ผมอยู่ใต้มันเลย เอาไปนี่ออกไปอีกออกไปอีก
ให้หนูมานี่
เอา
ออกต้องเข้าไปแอบหมดเลยเออแอบหมดเลย
เออแอบหมดแอบหมด
เออ
เล่นเล่นเล่น
มันฉลาดมันฉลาด
อ่า
ช่างเมย์หลบ
มันเปิดนานสุดหรือเปิดเร็วสุดอะ
ช้าสุดพี่
ช้าสุดเหรอ ไม่ช้าสุดต้องมันต้องลบนะ
ลบไง
เออ เนี่ยเนี่ยถือว่านานนะเนี่ยต้องมันต้องห้าวินะปกติ
มันจับพี่อยู่ว่า อ้าวไม่ดับ
ถ้าตั้งอยู่ที่เราตั้งได้ไง ไม่ตั้งนานสุดหรือเปล่า
ลบอ่ะพี่ลบลบนี่ช้าสุดไหมเหรอ
ใช่
จับเลยว่าจับช่างเมย์ว่ะช่างเมย์หลบมานี้ หลบหลบไม่เห็นเลย
หลบอยู่จะหลบยังไง
อ้าว จับอะไรพี่เดี๋ยว เดี๋ยวยังจับอยู่เลยนะครับ อ่ะดูมา
จับ
ปรับดูกัน ปรับให้เร็วดีกว่า
เออให้มันเร็ว
ปรับกึ่งกลางให้
ปรับผิดหรือเปล่า นานจริงๆอะ
เจ็ด ลบแล้ว บวกนี่เร็วสุดนะ
มันมีแสงสว่าง timer ตรงทาตรง time อ่ะเขียนว่า time อ่ะ
บวกไม่ใช่เร็วไม่ใช่
บวกนานสุด
บวกนานสุดเหรอ
อ่าบวกกันนานสุด
อ่าอย่างนี้ลบสุดแล้วนะพี่
อ่าแล้วสุดเดี๋ยวก็ดับเลยห้าวิมันห้าวิตัวเนี้ย
บอกให้ลบเลย เออถ้าเอาแบบเร็วๆอ่ะ
อ่า
เอาไปไปถอยไปเลย
อ่าอ่ามาทางนี้ดีกว่าพี่นุ
ดูงานการไม่ต้องทำนะเอ้ย
หลบมาทางนี้
น้องเมย์หลบ
หลบมาทางนี้ก่อนเคสมันติด
กรุณาหลบ เฮ้ย
อ่ะหลบหลบ ดูแล้วมันจะตัดด้วยหลบมาทางนี้เลย
แม่นบันไดนี่เหมือนกันนั่นวะมันจับคนวะ บ้าผมเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหว อ่ะตัดไหมเนี่ย
นั่น
โอเคตัดแล้วนะครับอ่า
อ่ะเดินเดินไปเดินไปเดินไป
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวช่างแมวลองเทสนะครับเดิน
น้องเมย์เดินหน่อยใช่ไหม นั่นเนี่ย
โอเค อ่ะโอเคแล้วพี่นุ
ใช้ได้ใช้ได้
สนุกกันใหญ่
อ่ะ
กว่าจะใช้ได้ได้
โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการ
ทำงานได้
ติดตั้งเดินสายติดตั้งตัวจับ
วันหนึ่งยังไม่ทำงานเพราะต้องนั่งถ่ายคลิปเลย
จับความเคลื่อนไหวนะครับเซนเซอร์นะครับอินฟราเรดนะครับของ iNova นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ในการที่จะเดินสายและติดตั้งลูกค้านะครับสวัสดีครับ
นี่บอก